สวัสดีค่ะ ตอนนี้นิดนั่งอยู่ที่หน้าประตูบ้าน เมื่อกี้นี้มีพัสดุมาส่งนะคะ กล่องเบ้อเร่อเลยนะ แต่ว่าก่อนที่นิดจะแกะกล่องนะคะ นิดก็จะให้ดูอาหารแมวที่นิดไปซื้อมา คือต้องบอกก่อนว่าตอนนี้อะไรอะไรก็แพงขึ้นนะ กระทั่งอาหารแมวก็แพงขึ้นเช่นกันนะคะ ปกตินิดเคยซื้อ นี่เลยนะที่เป็นซองๆนะคะ ข้างในนี้ก็จะมี4ซอง แล้วก็มี4รสชาติ ปกตินี้ซื้ออยู่ที่ซองละ1ยูโร55 ตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่ราคา1ยูโร85เซนต์ต่อ1ซองเนี่ย1แพ็คแบบนี้นะคะ ขึ้นมา30เซนต์ลองคูณ37บาทดูนะ แต่ว่าสำหรับแค่ซองเดียวอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าถ้าซื้อรวมๆอ่ะ ปกตินี้ซื้อทีละ10-20 แพ็คนะคะ แล้วมันตกอยู่ที่แบบ คูณ30เซนต์คือมันเยอะมากเลยนะ ต้องบอกว่ามันเยอะมากๆนะคะ คราวนี้นิดได้มา8ห่อนะคะ ก็ คิดคร่าวๆก็2ยูโรอ่ะนะ คิดคร่าวๆนะคะ8ถุง อันนี้จะเป็นใบเสร็จจากร้าน Kaufland นะคะ นิดก็ไปซื้อมาด้วยเพราะว่าหลายๆอย่างลดราคานะ ก็จะเป็นอาหารแมวนะคะ แล้วก็อันนี้8ถุงอยู่ที่11ยูโร10เซนต์แล้วก็ ตัวนี้ไม่ได้ขึ้นราคานะคะ นี่เลย อันนี้นี่ซื้อมาให้ลิซซี่นะ เพราะว่าเขากินตั้งแต่อยู่บ้านหลังเก่าเขานะคะ นี่ซื้อมาแค่2กล่องนะ นี่จะซื้อไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ เพราะว่านิดไม่ได้ให้ลิซซี่กินทุกวัน อันนี้จะเหมือนกัน เป็นซองๆนะคะ อยู่ข้างในมี12ซอง ซองละ100กรัม อ๋อ อันนี้จะเยอะกว่าเลยนะ ปกตินี่ก็ลืมนะคะ ถุงละ100กรัม แต่อันนี้จะเป็นถุงละ85กรัม อันนี้นิดก็ซื้อแยกถุงมาอีกนะ เพราะว่าเด็กๆชอบกินนะคะ อันนี้ซองละ85กรัม เมื่อก่อนอยู่ที่ซองละ40เซนต์ แล้วตอนนี้ขึ้นมา55เซนต์ ก็คือขึ้นมา15เซนต์เลยนะคะ ต่อ1ซอง มันก็ราคาสูงนะ ถ้ารวมๆแล้วนะคะ อันนี้เนี่ยนิดหยิบดีหยิบจนแบบไม่รู้ว่าหยิบมาทั้งหมดกี่ซองนะ นิดเอามาทั้งหมด หลายรสชาติเหมือนกันนะคะ เขาก็เขียนแบบรวมๆเนาะทั้งหมดแล้ว19ซองนะคะ ก็ตกอยู่ที่10ยูโร45เซนต์ แมวตัวอื่นอยู่ข้างนอกนะ แต่ว่าทีก็เพิ่งเข้ามากินอาหารนะคะ นี่เปิดประตูให้เพราะว่าเขาทำท่าอยากจะเข้า สรุปแล้วสงสัยอยากจะออกนะเนี่ย เดินวนหลายรอบละ ก็ถ้าโดยรวมแล้วเนี่ยขึ้นทั้ง2อย่างเลยนะคะ ก็คือเฉพาะยี่ห้อ Gourmet นะที่ขึ้น แต่ว่านิดให้เด็กๆกินอาหารหลายอย่างอยู่เหมือนกันนะคะ ของหลายยี่ห้อเพราะว่าเขาชอบอะเนาะ อย่างตัวนี้ลิซซี่ชอบมากนะคะ จากบ้านหลังเก่า แล้วนิดเห็นทีก็เขาก็กินนะ เมื่อกี้ก็กินไป 2-3 คำนะคะ แต่ว่า คือพอนิดเปิดถุงเนี้ยเขาก็จะกินถุงแบบนี้มากกว่า เพราะอันนี้อร่อยกว่านะคะ แล้วก็เวลาที่นิดเปิดออกมาเนี่ย มันก็เป็นเนื้อเลยอะเป็นเส้นๆเป็นเนื้อแซลมอนตามภาพแบบนี้เลยนะคะมันก็ดูน่ากินขนาดนี้เป็นคนนิดยังรู้สึกว่าอันนี้น่ากินกว่าแล้วแมวเขาก็ฉลาดอะเนาะเขาก็ชอบกินนะคะลิซี่ก็ชอบกินนะแต่อันเนี้ยอย่างที่นิดบอกว่านิดซื้อมาให้เขากินแบบ เป็นครั้งคราวคือไปซื้อเรื่อยๆนะแต่ว่าจะไม่ได้ให้กินทุกวันนะคะก็อาทิตย์หนึ่งก็ตกอยู่ที่แบบ 2-3 ซองอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า1วันแมวของเรากิน 8-10 ซองนะคะตอนนี้แมว8ตัวแล้วก็แพนด้าเนี่ยไม่ได้กินอาหารเปียกแต่ว่าแพนด้ากินอาหารเม็ดนะคะก็มีอยู่ตอนนี้แค่2ยี่ห้อนะแต่ว่า เพื่อนนิดเขาให้ Rockstar มาแล้วเขาให้อาหารแห้งมาด้วย2ถุงซึ่ง1ใน2ถุงนั้นน่ะ แพนด้าก็กินด้วยนิดก็เลยว่าเดี๋ยวถ้านิดได้ไปซื้อของหรือว่าอาหารสัตว์ที่ร้านเฟรชนับนะคะนิดก็จะดูว่ามีไหมแล้วก็ราคาเท่าไหร่ก็ คือจะเช็คราคาด้วยเพราะว่าตอนนี้อะไรก็สูงขึ้นนะคะแล้วก็โนแมนทำงานคนเดียวเลี้ยง4คนแล้วก็4ตัวคือ8คนนะคะ8ชีวิตโนแมนเขาต้องดูแลทุกอย่างเลยแล้วนี่เป็นภรรยาเนี่ยก็ต้องแบบดูว่าอันไหนราคาถูกอันไหนราคาแพงอันไหนลดราคาก็ต้องแบบรีบสอยมาแบบ นะกระหน่ำนะคะแล้วก็ พอนิดคุยกับโนแมนว่าโนแมนดูสิอาหารแพงขึ้นนะแล้วบวกกับที่นิดทำคลิปนะคะทุกคนก็จะเห็นอยู่แล้วว่าราคาที่นิดพาไปดูอะที่ร้านอะราคาเท่าไหร่แล้วก็จากในใบเสร็จนะคะเดี๋ยวนิดให้ดูนะ เนี่ย เขาก็เขียนบอกเลยนะคะว่าราคาแพงขึ้น หลายๆคนต้องจำได้อะเนาะเพราะว่านิดลงบ่อยมากเลยนะคะสำหรับพวกฟู้ดฮอยไม่ว่าจะเป็นของคนหรือของสัตว์แล้วข้างในตัวนี้นะคะนี่มาดูอันนี้กันเนาะ อันนี้ราคาถูกมากนะอันนี้อยู่ที่กล่องละ2ยูโร15เซนต์นะคะเรามี12ซองคือเฉลี่ยแล้วตกอยู่ ไม่ถึง20เซนต์ไหมนะประมาณนะคะซึ่งนิดก็ไม่มีเครื่องคิดเลขนะแล้วหัวนิดก็คิดเลขไม่ค่อยทันนะคะเนี่ยอันนี้อยู่ได้นานจนถึงปีพ.ศ. 2023 เดือน 11เขาอยู่ได้นานนะอันนี้2กล่องก็ เดือน2เดือนอะก็หมดเพราะว่า ก็มีทั้งหมดก็แค่24ซองนะคะ2กล่องอะเนาะ แล้วก็ยังมีของเก่าอยู่ที่บ้านอีกนะคะแต่ว่าเป็นแบบกระปุกเล็กๆนะ ก็แบบนี้สะดวกดีนะคะแต่ว่าราคาเขาจะสูงกว่าที่เป็นกระป๋องนะแต่ว่าที่เป็นกระป๋องอะเมื่อก่อนนี้เคยซื้อมาให้ลิซี่กินแล้วเขากินไม่หมดแล้วนี้จะต้องเหลือครึ่งนึงทิ้งตลอดเลยเดี๋ยวไม่แน่นะคะนิดอาจจะซื้อแบบเป็นกระป๋องมาบ้างสัก5กระป๋องอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนนี้แมว3ตัวเขาอาจจะกินทุกตัวเลยก็ได้นิดอาจจะแบบว่าโอเควันหนึ่ง1กระป๋องแล้วก็ผ่านไปสัก 4-5 วันแล้วก็อีก1กระป๋อง หนึ่งเลยก็คือเราประหยัดไปด้วยนะคะสองเลยมันก็เป็นรสชาติที่ลิซี่เขากินมาตั้งแต่เกิดตั้งแต่เขาอยู่บ้านหลังเก่านะนี่ก็รู้สึกว่าก็เหมือนเราอยากกินน้ำพริกปลาร้าเพราะว่าเราชอบกินตั้งแต่เกิดอะนะมันก็ขาดไม่ได้นะคะอันนี้คิดเผื่อแมวนะไม่รู้สิ <laughs> เนาะอันนี้ก็มีหลายรสชาตินะคะอันนี้เป็นรสเป็ดเห็นไหม ก็ดูน่ากินนะเนาะมีหลายรูปแบบด้วยนะคะก็มีเป็ดมี มีเนื้อปลา มีเนื้อวัว มีเนื้อแกะนะ แล้วก็มีเนื้อไก่ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบเจลีหมดเลย ก็คือแบบมีซอสอะไรประมาณนี้นะ เป็นวุ้นๆนะคะ สรุปแล้วอันนี้นี่ก็ได้มา2กล่อง ก็จะเป็นของยี่ห้อ Dein Bestes ของ DM นั่นเองนะคะ นี่เลย เขาก็ทำมาสำหรับอาหารแมว ถ้านิดดูไม่ผิดรู้สึกว่ามีอาหารสุนัขด้วยนะ แต่ว่านิดไม่ได้ใส่ใจนะคะ เพราะเราเลี้ยงแต่แมวอะเนาะ ก็สนใจเฉพาะอาหารแมวนะคะ เดี๋ยวนี้ก็จะลงไปเก็บข้างล่างนะ แล้วก็ จัดเรียงให้เป็นระเบียบนะคะ เพราะตรงเนี้ยเยอะจริงๆนะ ทุกคนไม่เห็นนะเนาะ คือแบบนี่เลยนะคะ หลังนี้ ถุงนี้นะคะ ก็ถุงนี้เลย เนี่ย เดี๋ยวนี้เราออกมาให้ดูนะคะ แต่ว่าครั้งนี้นิดไปซื้อหลายๆครั้งติดกันก็คือเนี่ยรอบนี้1ถุงนะคะ จากร้าน DM นะ ส่วนอันนี้นิดไปซื้อมาจากร้าน Kaufland นะคะ ก็ห่างกันประมาณ2อาทิตย์ ก็กินไปได้เลยเป็นเดือนนะ แล้วก็บวกกับที่นิดกับโนมันไปซื้อกัน แล้วเรารู้สึกว่าราคาสูงขึ้นนะคะ โนมันก็เลย search ในอินเทอร์เน็ตว่าโอเค ตอนนี้ในอินเทอร์เน็ตราคาเท่าไหร่ ก็เลยได้ราคาถูกมา ก็คือจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ถูกนะ แต่ว่าโชคดีที่ของบริษัทนี้เนี่ยเราไม่เสียค่าส่งนะคะ ก็คือค่าส่งฟรี แล้วก็ ต่อซองเนี่ยอยู่ที่ 39 เซนต์มีเศษด้วยหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะ ปกติเราซื้อซองละ 40 เซนต์นะคะ จากที่ร้าน แล้วเขาขึ้นราคามาซองละ 55 เซนต์ พอดูในอินเทอร์เน็ต 39 เซนต์นิดก็ตะลึงเลยหุยถูกกว่า 1 เซนต์ 1 เซนต์นะ แต่ว่าอย่าลืมว่านิดสั่ง สมมุติว่านิดสั่ง 100 ซองก็ 100 เซนต์ก็ 37 บาท ก็คือมันก็ประหยัดอะนะ ถ้าพูดถึงการประหยัดคือเราไม่ได้งกนะคะ แต่ว่าเราต้องประหยัดอะเพราะว่าเราอยากจะเอา 1 ยูโรนั้นไปซื้อขนมปังได้ 4 ก้อน ถ้าเป็นในหมู่บ้านนิดนะคะ ซื้อได้ 4 ก้อน ถ้าเป็นข้างนอกก็อาจจะ 3 ก้อนอะไรเงี้ย 2 ก้อนกว่าๆนะ ก็แล้วแต่คนแล้วกันนะคะ แต่ว่าส่วนตัวแล้วนิดก็ประหยัด คือพูดให้เห็นเลยว่าเราจะได้อะไรใน 1 ยูโรที่เราประหยัดนะ แล้วอันนี้คือนิดซื้อมาเยอะมากจริงๆนะคะอันนี้เป็นซอง ในนี้ที่บอกมี4ซองนะคะ เดี๋ยวแกะให้ดูเลยแล้วกันเนาะ เผื่อใครเลี้ยงแมวนะคะ ก็อยากจะให้แมวลองนะ อันนี้นิดก็เคยบอกหลายครั้งแล้วนะคะ ก็มีเนื้อวัว เนื้อกระต่าย เนื้อไก่ แล้วก็เนื้อปลาแซลมอน ก็จะเป็นซองแบบนี้ อันนี้เนื้อกระต่ายนะคะ อันนี้เนื้อวัว แล้วก็ เนื้อไก่ แล้วก็เนื้อแซลมอนนี่เลย ก็ประมาณนี้ เนี่ยคือมันดีมากเลยนะ กระทัดรัดนะคะหนึ่งห่อเนี่ยแมวก็กินได้หลากหลาย แล้วก็ราคาถูกกว่านะ ถ้าเราซื้อเป็นซองๆแบบนี้นะคะ เนี่ยก็ถือว่าถูกกว่า แต่ก็นะ คือก็ไม่ได้คิดว่าอาหารแมวจะสูงขึ้นนะเนาะ แล้วก็บวกกับที่เพื่อนนิดเขา เลี้ยงแมวไม่ได้แล้วนะคะ คือมีคนถามมาเนาะว่าทำไมเพื่อนถึงเลี้ยงแมวไม่ได้ เพราะว่าเพื่อนเขามีปัญหาครอบครัวนะคะ แล้วก็เพื่อนบอกว่าต้องไปทำงานต้องไปเรียนช่วงเช้าเนี่ยก็ไม่มีเวลาดูแมวเลย แล้วก็เพื่อนต้องคือลูกเพื่อนเขามีลูกนะคะ เท่ากับน้องซาร่า แล้วคืออายุเท่ากับน้องซาร่าเนาะแล้วกว่าเขาจะเลิกเรียนก็ 11:30 เที่ยงบ่ายโมงจะเป็นแบบนี้คือจะ แต่ละวันจะเลิกไม่เท่ากันนะคะไม่ใช่ว่าเป๊ะเป๊ะเป๊ะเนาะ เหมือนเมืองไทยบ้านเรานะคะเลิกแบบเท่าไหร่นะ 4:30หรอนี่ก็จำไม่ได้แล้วเนาะ นั่นแหละเขาก็เลยบอกว่าคือเขาเลี้ยงไม่ได้แล้วเขาก็ไม่อยากให้ Rockstar เหงา แต่เขารักมากนะ รักมากแต่เลี้ยงไม่ได้เพราะว่ากลัวเขาเหงา คือจะบอกว่าเข้าใจก็เข้าใจเรื่องที่มีปัญหาครอบครัวนะแต่บอกว่า เขาเหงาแล้วไม่มีเวลาจริงๆแล้วหลายๆครอบครัวที่เขาเลี้ยงแมวเขาไปทำงานทั้งวันแล้วกลับมาบ้านแล้วดูแลแมวก็มีนะแต่ว่าเพื่อนนี่เขารู้สึกว่าสงสารแมว นี่ก็เลยโอเคไม่เป็นไรนิดไม่อยากให้เพื่อนเอาแมวไปแบบให้คนอื่นหรือต่อไปหรือว่าอาจจะเป็น ที่บ้านพักแมวอะเนาะนี่ก็เลยบอกว่าโอเคนิดรับเพราะว่าเขาเป็นครอบครัวครอบครัวเขาอยู่นี่อยู่แล้วแล้วแบบตอนที่นิดให้เพื่อนไปนิดก็เสียใจอยู่แล้วนิดร้องไห้แบบ คือ นิดร้องหลังกล้องอะต่อหน้านี่อาจจะแบบว่าแค่คลอคลอนึกแบบว่าเก่งๆแบบกั้นเอาไว้อะไรเงี้ยตอนเพื่อนมารับนี่นิดร้องไห้โฮโฮโฮน้ำตานิดไหลอาบแก้ม คือนิดเลี้ยงเขาได้แต่นิดเหนื่อยนิดก็คิดว่าโอเคถ้าให้ใครไปสักคนตัวนึงแต่ว่านิดยังติดต่อแมวได้ก็คือเพื่อนคนไทยอะเนาะนิดก็ตั้งใจให้เพื่อนคนไทยไปนะคะซึ่งเราก็จะได้แบบเห็นภาพเวลาคิดถึงเพื่อนก็คุยวิดีโอคอลคุยกันเราก็แบบยังพอได้เห็นกันบ้างอะไรเงี้ย ก็ทำให้เรารู้สึกดีนะคะนี่ก็เลยให้คนใกล้ตัวไปอะไรเงี้ยแล้วพอแบบ ได้คืนมานิดดีใจมากเลยนะที่นิดได้แมวคืนมานะคะเพราะว่า เขาก็จะได้มาอยู่ในครอบครัวนะ จริงๆแล้วแมวจะเพิ่มขึ้น1ตัวหรือลดลง1ตัวความแตกต่างมันไม่ได้เยอะ เพียงแค่ว่าเราต้อง <laughs> ไม่รู้ว่าคือพูดไม่ถูกอะสำหรับนิดมันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรเยอะแยะมากมายนะคะบวกกับเพื่อนขอร้องอะคือตอนแรกเพื่อนบอกว่าอยากได้มากๆอะ ถ้าไม่ใช่แมวแกฉันก็ไม่เอาฉันอยากได้ลูกแมวแล้วก็เป็นแบบคนที่รู้จักเท่านั้นฉันไม่อยากไปเอาจากที่อื่นอะไรเงี้ยเพื่อนก็บอกมานี่ก็บอกโอเคโอเคให้อะไรเงี้ยนี่ก็แบบคิดอยู่ว่าจะให้ใครไปดีพันด้าก็เป็นแมวตัวแรกของลิซี่เป็นลูกคนแรกของลิซี่แล้วก็เป็นหลานตัวผู้ตัวแรกหลานชายของนิดตัวแรกเนาะแล้วส่วน ทีก็เป็นตัวเมียตัวแรก Rockstar ก็เป็นตัวกลางคือเป็นแบบ พี่กลางแล้วก็น้องอะเนาะนี่ก็รู้สึกบอกไม่ได้ว่าจะให้ใครเพื่อนก็เลยบอกว่างั้นฉันเอา Rockstar แล้วกันตัวกลาง นี่ก็เลยโอเคโอเคก็คือนี่ไม่อยากตัดสินใจนี่ให้เพื่อนเป็นคนเลือกนะคะก็สรุปก็ <laughs> นี่แหละเพื่อนก็เลือก Rockstar ไป คือมันใจหายมันใจจะขาดนะตอนที่ให้เพื่อนไปเนี่ยแต่ก็อย่างที่บอกว่าอย่างน้อยๆเรารู้จักกันเราเห็นได้อะไรอะไรได้เนาะก็เลย ตัดสินใจให้ไปแต่พอตอนนี้แบบคือ เพื่อนก็บอกว่าถ้าทุกอย่างลงตัวแล้วจะมาขอคืนนิดบอก ไม่ให้นะ นิดบอกแล้วนะคะว่า ถ้าทุกอย่างเธอพร้อมแต่ฉันไม่พร้อมฉันไม่ให้แล้วนะเพราะว่า เสียใจครั้งแรกอะ่ะมันก็เสียใจไปแบบสุดๆแล้วอะเราจะมาให้เสียใจล็อตที่2อีกอะนี่ทำใจไม่ได้นี่ก็เลยบอกว่าไม่ให้แล้วนะ คือยังไงก็ไม่ให้อะคือขอโทษเด้อบอกว่าคือถ้าคืนมาแล้วก็ไม่ให้กลับนะเธอต้องรู้ใช่ไหมว่าเขาจะต้องอยู่กับฉันตลอดไปฉันไม่ให้คืนแล้วนะเพื่อนก็โอเคโอเคก็เข้าใจ นะก็คือเราคุยกันรู้เรื่องเราไม่ได้ทะเลาะกันเลยนะคะก็ ต่างคนต่างเข้าใจกันเพื่อนก็บอกโอเคแต่ว่าขออนุญาตมาเยี่ยมบ่อยๆได้ไหมนี่บอกว่าได้ไม่มีปัญหา ตอนแรกก็ บอกกับเพื่อนว่ามาวันที่26ได้ไหมเพราะวันนี้จะได้นัดเพื่อนคนอื่นมาด้วยมารวมตัวกันเพื่อนก็บอกไม่ได้ อาจจะแบบ วันที่3ได้ไหมนี่ก็เลยบอกว่าโอ้เดี๋ยวดูก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่ามันก็ยังมีเวลาอีกนานนะคะ ก็เดี๋ยวดูก่อนนะอาจจะแบบเนี่ยแหละคือ เราว่างไม่ตรงกันก็เลยไม่ได้มาเยี่ยมสักทีนะก็ทำใจนะคะ <laughs> ดูรูปไปก่อนนะคุณเพื่อนก็นิดถ่ายรูปให้ดูเรื่อยๆนะคะแล้วก็ถ่ายคลิปให้ดูบ้างเขาก็ได้เห็นตลอดนะ เมาส์มอยนิดนึงแล้วกันนะคะสำหรับใครที่อยากรู้ว่าทำไม Rockstar ไม่ได้อยู่ กับเรานะตอนแรกเนาะแล้วก็ทำไมตอนนี้ Rockstar กลับมาอยู่กับเราแล้วนะคะก็เล่านิดนึงแล้วกันนะนี่เป็นอาหารแมวนะคะ ใบเสร็จจากร้าน DM ในไทยดูแล้วอันนี้เป็นของเขาบลันคือนี้ไปซื้อของสำหรับปาร์ตี้คริสต์มาสนะคะก็เลยนี่แหละเยอะๆนิดนึงนะ ไม่แน่ใจว่าจะได้ถ่ายคลิปหรือเปล่านะคะช่วงคริสต์มาสก็จะอยู่ประมาณนี้นะที่เหลือก็เป็นของกินนะคะนิดไม่ได้รีวิวด้วยนะวันนี้ให้ดูแต่อาหารแมวนะคะ ช่วงคริสต์มาสเนี่ยน้องชายโนแมนเขาก็จะเอาแฟนเข้ามาด้วยแล้วก็แม่สามีนิดก็เลยคิดว่าไม่แน่ใจว่าจะได้ทำคลิปหรือเปล่าวันนี้ก็เมาท์มอยเรื่องอาหารแมวไปก่อนนะคะอันนี้ก็เป็นเนื้อไก่นิดได้มาเยอะอยู่นะนิดได้มาหลายรสชาตินะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ อยู่ในซองๆด้วยอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยนะอยู่ในนี้นะคะก็จะเป็นสีเหลืองเขาทำไว้เป็นสีๆเลยสีใครสีมัน ก็ดูง่ายนะคะ อันนี้หมดแล้วนะซองสุดท้าย ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นอันนี้ที่ได้มาจากเขาฟลานิให้ดูใบเสร็จเมื่อกี้นี้อันนี้จะเป็นของลูกแมวนะ2ถึง ตั้งแต่2เดือนนะคะถึงอายุแมว12เดือนก็คือ1ปีนั่นเอง นิดซื้อมา น่าจะ3แพ็คหรือเปล่าสำหรับลูกแมว สำหรับ Rockstar กับ ทีก้านะคะทีก้าเป็นแมวตัวผู้นะ ตายแล้วหลงแล้ว ทีก้าเป็นแมวตัวเมียส่วนพันด้าแล้วก็ Rockstar เป็นตัวผู้นะคะคือทีเกอร์อาจจะฟังดูเหมือนตัวผู้เนาะแต่ว่าจริงๆไม่ใช่นะคะลายเขาเป็นแบบนั้นนี้ก็เลยเรียกเขาว่าทีเกอร์แต่จริงๆแล้วเป็นตัวเมียนะ แล้วก็ลิซี่นะคะตัวเมียรู้อยู่แล้วเนาะเพราะเป็นแม่แมวนะคะ นี่แล้วก็นี่อีกหนึ่งกล่องแล้วก็ อันนี้เป็นสำหรับลิซซี่นะคะ1ปีขึ้นไปลิซซี่ก็อายุขวบกว่าๆแล้วนะ นี่เลย ขวบครึ่งนะคะเพราะว่าลิซซี่เขาเกิดหน้าร้อนนี่เลยก็ได้มา อันนี้1ซองมี12ถุงแล้วก็ น้ำหนักนี่ก็ลืมนะว่า100กรัมเหมือนกันโอเคเพราะว่าเขามีซอสด้วยนะคะน้ำหนักก็จะมี เยอะหน่อย อันนี้ก็มีซอสนะจริงๆแล้วแต่ว่าน้ำหนัก85กรัมนะคะแต่ว่าอันนี้คือเขาเห็นเป็นเนื้อเนื้อไงนี่เลยซื้อเยอะเพราะว่ามันเห็นเป็นตอนๆนะคะแต่ว่าอันนี้เขาจะเป็นเหมือนแบบ บดรวมทำเป็นก้อนมาเนี่ยสไตล์แบบนี้เลยนะคะ ก็แล้วแต่คนชอบอะเนาะอยากให้แมวกินอะไรนะคะแต่นิดเนี่ยคือแมวชอบอะไรนิดก็พยายามซื้อให้เขากินนะอันนี้ก็เป็นสำหรับลูกแมวเหมือนกันนะคะอุ้ยเยอะเหมือนกันนะเนี่ยสำหรับลูกแมว นี่เลย3กล่องนะ แล้วก็อันนี้เป็นสำหรับลิซซี่นะคะได้มา3กล่องเหมือนกันแต่ว่าคือนิดแกะกล่องนะแล้วก็บริจาคไปนะคะคือแกะอย่างนี้เลยนะแล้วก็กล่องทิ้งไปแล้วนะคะแล้วก็เหลือมาไม่กี่ถุงนิดบริจาคไป4ซองเพราะคือนิดคิดสั้นไปคิดเร็วๆเนาะแกะแล้วก็บริจาคก็คือคิดว่าลิซซี่ซองหนึ่งแพนด้า Rockstar แล้วก็ทีก็คือทำบุญให้แมว4ตัวแต่ลืมทำบุญให้ตัวพวกเราเองนะคะปกตินี่จะทำบุญให้ครอบครัวพวกเรานะพวกเรา4คนแล้วก็ทำ4ซอง4ถุง4กระปุกก็แล้วแต่ว่าเราจะซื้ออะไรทำบุญนะคะ แต่ครั้งนี้ลืมไปว่าน่าจะทำบุญ4ซอง8ซองนะเพราะว่า8คน4คน8ตัว4 <laughs> 4คน4ตัว <laughs> นะก็นี่เลยนะคะแล้วก็นี้ก็เป็นสำหรับ1ปีเหมือนกันนะสำหรับลิซซี่ อันนี้เนี่ยเดี๋ยว3เดือนนะเด็กๆก็กินด้วยได้แล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้เด็กๆก็อายุ น่าจะ8เดือนนะ8เดือนนะคะเนี่ยหลงๆลืมๆนะเพราะว่าไม่ได้คิดคำนวณก่อนพูดนะคะก็ประมาณนี้แหละ 3-4 เดือนเขาก็กินด้วยได้นิดก็จัดมาอย่างละ4แล้วก็อันนี้เนี่ยเพื่อนเขาซื้อมาให้นะคะเป็นซองๆเรานิดไม่เห็นนะนิดเห็นแบบนี้นะคะนิดก็เลยเอามากล่องนึงเผื่อว่าRockstar ทีก็คือทุกตัวกินนะนิดเห็นถุงเก่าที่เพื่อนนิดเอามาให้ทุกตัวกินนะคะ Panda Lizzie Rockstar นิดก็เลยคิดว่าโอเคซื้ออันนี้มาเผื่อเขาจะกินกันอันนี้เนี่ยนิดจำไม่ผิดอยู่ที่2ยูโรกว่าๆนะคะราคาไม่แพงด้วยนะ1กิโลกรัมนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าอันนี้จะอร่อยถูกปากพวกเขาหรือเปล่าก็ซื้อมาลองดูนี่เลย ของ Felix ส่วนใหญ่แล้วนี้จะให้เด็กๆกินขนมแมวของ Felix นะแต่ว่านี่ไม่ได้ซื้อนานแล้วนะคะเพราะไม่ได้ลดราคาเลย1ซอง85เซนต์แบบ เล่าให้เพื่อนฟังเนาะเพื่อนก็แบบอู้คือทำไมแพงอย่างเงี้ยอาหารแมวแล้วก็แบบซองหนึ่ง85กรัม85เซนต์ ใช่ไหมหรือว่า หรือว่าน้อยกว่า ไม่น่าจะถึง 100 กรัมนะนิดมีอยู่นะคะ อยู่ในตู้ ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าซองละ 85 เซนก็เล่าให้เพื่อนฟัง แล้วก็ซองหนึ่งก็อาจจะกินได้สัก 2 วันนะ เพราะเราเอาให้เขากินทีละนิดนะคะ แล้วก็คือเวลาแมวอยู่ด้วยกันอ่ะนิดจะไม่ค่อยทีเดียวนะ เพราะมันเยอะนะคะ 4 ตัวเนาะก็ลุมอะไรเงี้ย ก็จะให้ตัวนี้นิดนึงตัวนั้นนิดนึงอะไรเงี้ยสลับกันไปนะคะ ก็เลยแบบ ไม่หมดเท่าไหร่นะวันหนึ่ง2 วันได้อยู่นะคะ หรือไม่ก็อาจจะนานสุด 3 วันก็คือไม่อยากให้เขากินเยอะมันไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรเงี้ยเราก็กลัวเนาะเราไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็เล่าให้เพื่อนฟังเพื่อนก็บอกโอเคโอเคนี่นิดทำบุญกับแมวด้วยนะ เพื่อนก็ พี่คนนี้ก็มาให้มา 10 ยูโร พี่คนนี้ก็ให้มา 5 ยูโรนี้ก็ได้มา 15 ยูโร ก็เลยมาซื้ออาหารสัตว์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปซื้อขนมแมวอีกนะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยคืออาหารหลักของแมวทั้งนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวขนมแมวเอาไว้ก่อนนะ แล้วก็ทรายแมวเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะไปซื้อทีเดียว เพราะว่า ทรายแมวเนี่ยก็ต้องไปซื้อที่ร้านเฟรสนับในเมืองนะ ต้องขับรถไป 20 กิโลเมตรนะคะ ก็ไปกลับก็ 40 กิโลเมตรแล้วนะ อันนี้ก็ได้เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเก็บใส่ถุง ทีนี้เรามาดูในกล่องกันบ้างนะ วันนี้ก็เมาส์มอยเรื่องแมวแมวนะคะ <laughs> เดี๋ยวมาดูกล่องนี้กัน กล่องนี้นี่ไม่แน่ใจว่ามีทั้งหมดกี่ซองนะคะ แต่นิดรู้ว่ามี2ลังอยู่ข้างในตอนแรกโน้มันเขาจะสั่งลังเดียวนิดบอกว่าคือแมวเขากินทุกวันอยู่แล้ว แล้วก็อยู่ได้นาน คือซื้อมาตุนเอาไว้เลย ทีเดียวนะคะ จะได้ไม่ต้องสั่งบ่อยๆ เขาก็โอเคโอเคก็จัดมานะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ามีทั้งหมดเท่าไหร่ โอ้โห กล่องใหญ่มาก เดี๋ยวแกะก่อน นี่เลย ก็เป็นของกรอมเมดนะคะ โอ้ยอันนี้เก็บไว้ได้นะเนี่ยไม่ต้องทิ้งนะคะ เวลา เรามีกระเป๋าก็เอาใส่ในกระเป๋าได้นะ หรือไม่ก็เอาไว้เวลาเราส่งไปรษณีย์ก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาจะเบามากๆเลย ก็เป็นกันกระแทกอะนะ <laughs> คือม้วนใหญ่มาก ปกติได้แต่อันเล็กๆนะ โอ้โห มีข้างล่างอีกนะคะ โอ้ยกล่องใหญ่เดี๋ยวจะยกไหวไหมเนี่ย เนี่ยก็1กล่อง2กล่องนะคะ นี่นะคะนี่ยกออกจากลังเรียบร้อยแล้วนิดสั่งรสชาติที่แมวนี้เขาชอบกินนะ ก็จะเป็นรสเป็ดรสเนื้อแกะ เนื้อวัว แล้วก็เนื้อไก่ผสมเนื้อวัว ตามนี้เลยนะคะข้างในนี้มี 96 ซอง ซองละ 85 กรัม สั่ง2ลังนะคะ ก็100กว่าซองเนาะก็เกือบ200 ซองนะคะ ถือว่าโอเคเลยนะ ถูกกว่าเยอะเลยนะคะ แล้วก็อย่างที่นี้บอกว่าตอนนี้ราคาขึ้นนะ เราประหยัดไปได้แบบหลายสิบยูโรเลยนะคะ เพราะว่าจาก 40 เซนเนาะขึ้นมา55 เซนนะคะ แล้วก็ปกติเนี่ยราคา 40 เซนแล้วเราซื้อแค่ 39 เซนคิดดู คือตอนนี้แบบถูกลงเยอะกว่าเดิมอีกนะคะ คือเราน่าจะรู้ก่อนหน้านี้แล้วเนาะ ไม่งั้นก็จะประหยัดไปได้นะคะ อะไร รู้แล้วสิว่าเป็นของกินน่ะใช่ไหม ของเราใช่ไหม Rockstar นะคะ ข้างล่างก็เหมือนกันนะเดี๋ยวนี้แกะให้ดูข้างในนะคะ เปิดฝาแล้วเรียบร้อยแต่ว่าอยากจะให้ดูตรงนี้ เขาอยู่ได้จนถึงเดือน 9 ปีพ.ศ. 2023 ซึ่งโอเคมากๆเลยนะคะอยู่ได้เกือบ2ปีก็ปีกว่าๆนะแล้ว นิดคิดว่านะคะ2ลังนี้บวกกับพวกนี้นะคิดว่าประมาณสัก 3-4 เดือนอะคือนิดไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะเพราะว่าแมวนี่เขากิน 8-10 ซองเราคิดดูเนี่ย1กล่องก็ วันเศษวันเศษเนี่ยเผลอๆไม่ถึง3เดือนก็หมดแล้วนะ เราเยอะมากๆเลยนะคะอันนี้โนแมนบอกว่า100กว่ายูโร ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับนี้ถือว่าโอเคนะคะเพราะว่าเราประหยัดไปได้เยอะ อ๋อด้านในเป็นกล่องอีกโอ้ทำไมเยอะจังเลย <laughs> โอ้โห อันนี้ไม่แน่ใจว่าโนแมนเขาซื้อจากบริษัทโดยตรงเลยหรือเปล่าเพราะว่าเขาดูแบบแพ็กเกจเนาะ ดูดีนะคะแน่นหนาคือ เหมือนออกมาจากบริษัทอะนะเดี๋ยวมาดูข้างในกันอีกนะคะ นิดคว่ำกล่องแล้วก็ดูแต่ละมุมนะคะนิดเห็นตรงนี้เขามีจุดไข่ปลาก็จะลองเปิดดู เขาบอกเลยนะมีรสเป็ดตรงนี้อย่างนี้เลยนะคะก็เอาออกมาได้ง่ายๆเนี่ย โอเคเลยนะเดี๋ยวไปวางห้องใต้ดินนะคะจะได้หยิบ แบบสะดวกสะดวกเนี่ยอยากกินอะไรก็หยิบออกมาเราก็เป็นคนเลือกเองนะคะว่าจะให้เขากินอะไรดี <laughs> อะไรคะ ต้องการอะไรบอกสิ แค่สบสายตาเราก็รู้ใจกันต้องการอะไรอยากออกอีกแล้วเหรอ หรือว่าหิว อาหารยังมีอยู่เลยเมื่อกี้เอาให้ทีก็กิน รู้ว่าเซียวเป็นอาหารน่ะดีใจหรือเปล่า มาดูมุมกว้างอีกทีหนึ่งนะคะก็นี่เลยนะ4กล่องอยู่ในนี้นะคะ2กล่องใหญ่แล้วก็แยกเป็นกล่องเล็กอีก2กล่อง แล้วก็ในนี้เดี๋ยวนิดก็จะลงไปเก็บห้องใต้ดินทั้งหมดเลยเดี๋ยวหาที่ก่อนนะเพราะว่าเยอะมากๆเลยนะคะแล้วก็อันไหนที่แกะแล้วแล้วก็บางอย่างนี้จะเลือกแล้วก็ใส่ตู้ข้างบนไว้นะเพราะว่าเรามีที่เก็บอาหารแมวอยู่นะคะอยู่ด้านล่างแล้วก็วันไหนอะไรหมดอะไรอย่างเงี้ยนะนิดก็ลงไปหยิบมา เยอะมากๆเลย ตัวป่วน แพนด้ามาให้กำลังใจ เรามาช่วยใช่ไหม Rockstar เห็นไหมเขาเล่นกันแล้วนะคะไม่ตีกันไม่กัดกันนี่ผ่านไปได้แค่7วัน แรกๆก็อาจจะมีขู่กันบ้างแต่ว่า <laughs> คือตั้งท่านั่นเองนะ ตอนนี้เล่นกันดีดีอุ้ยหนังยางระวังลูกไม่ได้ หนังยางรัดถุงนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะและนี่ก็เป็นอาหารแมวทั้งหมดที่พวกเราตุนเอาไว้พวกเขานะรักจริงถึงดูแลอย่างดีนะคะเจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีค่ะ